สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์สวนเกษตรผสมผสานปลูกด้วยใจไร้สารพิษใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ ในวันนี้ครับผมจะพามารู้จักกับพืชสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งพืชชนิดนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นักนะครับ เนื่องจากว่าด้วยสรรพคุณของเขาเนี่ย มีความจำเพาะเจาะจงนะครับ ไม่เหมือนกับสมุนไพรอื่นๆที่เราจะรู้จักกันเป็นอย่างดีที่จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการรักษาในเรื่องของไข้หวัดนะครับ หรือว่าช่วยในเรื่องของการแก้ปวดต่างๆนะครับ พืชชนิดนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรสังฆาตครับ ซึ่งคุณสมบัติของเขานะครับ รู้จักกันดีในเรื่องของการแก้ริดสีดวงทวารหนักครับ นอกจากนั้นนะครับยังช่วยในเรื่องของอื่นๆอีกมากมายหลากหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับเพชรสังฆาตกันครับ เพชรสังฆาตเป็นไม้เลื้อยในวงองุ่น ชื่ออื่นๆคือ สัญชฆาต ขันข้อ สามร้อยต่อ หรือสัญชควด เปลือกเถาเรียบสีเขียว รูปสี่เหลี่ยมเป็นครีบ เห็นข้อปล้องชัดเจน ตรงข้อเล็กรัดตัวลง แต่ละข้อยาวประมาณ หกถึงสิบ เซนติเมตร บางข้ออาจมีรากออกมาด้วย มีมือเกาะออกตรงข้อต่อตรงข้ามกับใบ ตามข้อมียางขาว มีผลึกแคลเซียมออกซาเลตมาก ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้เถา เถาอ่อนสีเขียวเป็นสี่เหลี่ยม เป็นข้อต่อกัน มีมือสำหรับเกาะยึดออกตามข้อตรงข้ามกับใบ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับตามข้อต้น รูปสามเหลี่ยม ปลายใบมน โคนใบเว้า ขอบใบหยักมนห่างๆ แผ่นใบเรียบสีเขียวเป็นมัน ก้านใบยาว สองถึงสาม เซนติเมตร ดอก ออกดอกเป็นช่อตามข้อต้นตรงข้ามกับใบ ดอกสีเขียวอ่อน กลีบดอกมีสี่กลีบ โคนด้านนอกมีสีแดง ด้านในสีเขียวอ่อน เมื่อบานเต็มที่ดอกจะงองุ้มไปด้านหลัง เกสรเพศผู้มีสี่อัน ผล รูปทรงกลม ผิวเรียบเป็นมัน ผลอ่อนสีเขียว สุกสีแดง เข้มเกือบดำ เมล็ดกลม สีน้ำตาล มีหนึ่งเมล็ด ในตำราสมุนไพรใช้แก้ริดสีดวงทวารหนัก คั้นเอาน้ำมาดื่ม แก้โรคลักกระปิดลักกระเปิด แก้ประจำเดือนไม่ปกติ แก้กระดูกแตกหักซ้น ขับลมในลำไส้ ทางภาคเหนือใช้น้ำจากต้น หยอดหู แก้น้ำหนวกไหล หยอดจมูก แก้เลือดเสียในสตรี ประจำเดือนไม่ปกติ เป็นยาธาตุเจริญอาหาร ในประเทศอินเดียใช้ลำต้นเป็นยาพอกเมื่อกระดูกหัก น้ำคั้นจากต้นกินแก้โรคลักกระปิดลักกระเปิด แก้อาการผิดปกติของประจำเดือน มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย เชื้อรา และต้านอนุมูลอิสระ มีแคโรทีนอยด์และวิตามินซีมาก ส่วนที่ใช้ น้ำจากต้น เถา ใบยอดอ่อน ราก สรรพคุณ น้ำจากต้น ใช้หยอดหู แก้น้ำหนวกไหล หยอดจมูก แก้เลือดเสียในสตรีประจำเดือนไม่ปกติ เป็นยาธาตุเจริญอาหาร ใบยอดอ่อน รักษาโรคลำไส้เกี่ยวกับอาหารไม่ย่อย ใบ ราก เป็นยาพอก เถา ใช้เป็นยาแก้ริดสีดวงทวารหนัก วิธีและปริมาณที่ใช้ สำหรับการใช้ในการเป็นยาแก้ริดสีดวงทวาร แบบที่หนึ่ง ใช้เถาสด สองถึงสาม องคุลีต่อหนึ่งมื้อ รับประทานสดๆ ถ้าเคี้ยวจะคันปากคันคอ เพราะในสมุนไพรนี้มีสารที่เป็นผลึกรูปเข็มอยู่มาก เป็นสารชนิดเดียวกับที่พบในต้นบอน ต้นเผือก การรับประทานจึงใช้สอดไส้ในกล้วยสุก หรือมะขาม แล้วกลืนลงไป รับประทาน สิบถึงสิบห้า วันจะเห็นผล สอง ใช้เถาตากแห้ง บดเป็นผง ใส่แคปซูลขนาดเบอร์สอง หรือผงยา สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม รับประทานครั้งละ สอง แคปซูล วันละ สี่ ครั้ง ก่อนอาหารและก่อนนอน รับประทาน ห้าถึงเจ็ด วัน อาการจะดีขึ้น รับประทานต่อจะหาย ซึ่งมีผลงานการวิจัยพบว่าค่าเฉลี่ยคะแนนของการประเมินผล ระหว่างสมุนไพรเพชรสังฆาตกับยาดาฟลอนไม่แตกต่างกัน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และที่สำคัญยังพบว่าค่าใช้จ่ายของยาแคปซูลเพชรสังฆาตถูกกว่ายาดาฟลอนถึง ยี่สิบ เท่าอีกด้วย ผลการวิจัยนี้จึงสรุปได้ว่าแคปซูลเพชรสังฆาตสามารถใช้ทดแทนยาดาฟลอนในการรักษาโรคริดสีดวงทวารได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คือประโยชน์ดีๆจากสมุนไพรไทยที่มีชื่อว่าเพชรสังฆาตครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในการที่เราเลือกจะรักษาหรือว่ารับประทานยาสมุนไพรต่างๆ ทุกๆท่านควรที่จะศึกษาข้อมูลนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของปริมาณการใช้ รวมไปถึงระยะเวลาที่เราใช้ในการรักษานะครับ ในการรับประทานติดต่อกันครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์ด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารดีๆนะครับ ได้ที่ช่อง YouTube ของเราบ้านสวนคุณกรณ์ หรือว่าจะเป็นเพจบ้านสวนคุณกรณ์ครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมในวันนี้ ขอให้ท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง สำหรับวันนี้ลากันไปแล้วครับ สวัสดีครับ